ใครเคยใช้เรตินอลแล้วหน้าแห้งหรือว่าหน้าเยินกว่าเดิม เทคนิคที่ 1 คิดว่าเป็นเทคนิคที่ง่ายที่สุดก็คือการทาเป็น step สุดท้ายก่อนนอน พอล้างหน้าเสร็จหน้าที่ยังชื้นอยู่ให้ลงสกินแคร์อื่นๆ ใครมีกี่ step ก็ลงได้ เพื่อที่จะทำให้สกินแคร์ซึมเข้าสู่หน้าได้ดีมากที่สุด เราทากำลังพอดีทุกอย่าง มันก็จะช่วยทำให้เรตินอลซึมสู่ผิวได้ดีมากยิ่งขึ้น เทคนิคที่ 2 เว้นวันใช้ หยุดกี่วันขึ้นอยู่กับของเราเลย วันนี้เราต้องหยุดแล้วเพราะเราทาสกินแคร์ชิ้นอื่นแล้วแสบมันบ่งบอกว่า skin barrier เราพัง shift ไปใช้มอยเจอไรเซอร์ที่ช่วยดูแล skin barrier ของเรา เมื่อไหร่ที่หน้าหายแสบค่อยกลับมาใช้เรตินอลใหม่ เทคนิคที่ 3 ตัวแรกทาตอนหน้าแห้งแต่ถ้าเรารอจนแบบหน้าแห้งสนิทซะก่อน แล้วค่อยทาเรตินอลลงไป มันก็จะดูดซึมน้อยลง แล้วก็รอแป๊บหนึ่งแล้วค่อยทาสกินแคร์อื่นๆตามมา แต่ว่าเราอาจจะเสียประโยชน์จากเซรั่มตัวอื่นๆที่เรามีอยู่ เทคนิคที่ 4 แซนด์วิชเทคนิค เขาจะแนะนำแบบนี้นะคะ ทาครีมบำรุงก่อน ทาเรตินอล แล้วค่อยทาครีมบำรุงอีกทีหนึ่ง คือล้างหน้าเสร็จ หน้ายังชื้นอยู่ ทาเซรั่มไปเลยค่ะ รอให้แห้ง แล้วค่อยทาเรตินอล ทาเรตินอลเสร็จ รออีกจ้ะ แล้วค่อยทาครีมบำรุงที่เหลือ ถ้าเป็นส่วนตัวจะแนะนำเทคนิคที่ 2 คือเว้นวันเอา น่าจะดีกว่า